เอาละครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบอีกครั้งในนิยายวายเรื่องกรงกังสดาลโดยคุณผู้เขียน somethingblue ตอนที่สิบเอ็ดนะครับ ถ้าใครสนใจ E-Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปอุดหนุนคุณผู้เขียนกันเยอะๆนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนที่สิบเอ็ด ตอบโต้ โอ้โห วงเล็บตัวบักเอกขนาดนี้นะ เอ็น ซี นะครับ ร่างเล็กถมตัวเข้าหาพร้อมกับแนบริมฝีปากด้วยพายุอารมณ์ที่คุกรุ่นและไม่มีเหตุผลที่ที่ปกจะต้องปฏิเสธเหมือนโทสะถูกระบายด้วยจูบที่รุนแรง ปลายนิ้วที่แทรกผ่านกลุ่มผมก็รั้งให้ที่ปกเบียดตัวเข้ามาใกล้ ริมฝีปากบางบวมแดงและผล่าออกเมื่อถูกโต้ตอบกลับรุนแรง กังสดาลโกยอากาศหายใจ ขณะที่มือขาวสารวนอยู่กับเข็มขัดหนังที่อยากกระชากให้หลุดออกเดี๋ยวนี้ คิดจะเอาชนะผมด้วยวิธีนี้เหรอ ทั้งที่มีอารมณ์ร่วมที่ปกก็ยังกล้าพูดออกมาอย่างหน้าไม่อายแต่เกมนี้กังสดาลไม่ได้เริ่มมันเพื่อแพ้เหมือนกัน ไม่อยากทำก็พูดสิ จะได้รู้ไว้ว่ากั้งสำคัญตัวไปเอง แต่เขากลับดึงท้ายทอยกั้งเข้าไปจูบอย่างรุนแรงแทนที่จะปฏิเสธข้อเสนอที่อยู่ตรงหน้า ยอมแพ้สักทีจะเป็นอะไรในเมื่อผลประโยชน์มันตกอยู่ที่เขาเห็นเห็น กั้งยังสำคัญตัวผิดอยู่มะ ผมบอกแล้วว่าไม่ชอบใช้ของร่วมกับใคร มันยังแปลว่าผมไม่สำคัญอีกเหรอ รอยยิ้มขี้เล่นของกังสดาลคนเก่าเผยออกมาในตอนที่รู้สึกว่าคุมเกมได้แล้ว เขาเปิดประตูรถตรงไปยังเพนท์เฮาส์ไม่รอให้ที่ปกจัดการตัวเองเสร็จด้วยซ้ำ และทางเดียวที่จะทำให้กังสดาลแพ้คือการที่อีกฝ่ายทำให้เขารู้สึกหมดประโยชน์ ถ้าทำได้นะนะ แต่ต้องยอมรับว่าไม่มีอะไรเร้าใจไปกว่าการเป็นฝ่ายถูกรุกแถมยังโดนทิ้งให้อยู่บนรถในสภาพที่ค่อนข้าง ไม่น่าดู ที่ปกใช้เวลาไม่กี่อึดใจ จัดการตัวเองให้เรียบร้อยแล้วก้าวไปถึงเพนท์เฮาส์ทั้งที่ประตูยังปิดไม่สนิทด้วยซ้ำหัวใจของเขายังเต้นแรงเหมือนจะระเบิดออกมา ในวินาทีที่ตัวตนของเขาอยู่ในโพรงปากเล็กๆนั่น ที่ปกก็รู้ตัวว่าแพ้ราบคาบ เขาสู้ไม่ได้ตั้งแต่จูบแรก อยากตะโกนออกไปด้วยซ้ำว่าหึงและเกลียดความรู้สึกที่ต้องเห็นกังสดาลใกล้ชิดกับคนอื่น แต่ทั้งที่แพ้ เขากลับห้ามใจตัวเองไว้ไม่ได้เลย เจ้าของแผ่นหลังบางที่เกือบจะหายเข้าไปในห้องส่วนตัวถูกดึงให้หันมาสบตากันพริบตาเดียวร่างเล็กก็ถูกดันจนชิดบานประตู นิ้วหัวแม่มือที่เกลี่ยลงบนผิวแก้มทำให้กั้งมองจ้องกลับอย่างท้าทาย ไม่ต้องมีสัญญาณเริ่มเกม ที่ปกจึงเป็นฝ่ายเริ่มก่อนอย่างเร่าร้อน โอเคตัดไว้แค่นี้ดีกว่าทุกคนก็ไปอ่านกันเอาเองนะครับ จะให้ผมเป็นบ้าเพราะคุณหรือไง ถ้าที่ปกมีเงินกับสัญญาฉบับนั้นกังสดาลก็มีร่างกายที่ทำให้เขายอมสยบให้ มันคือความสุขที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดไม่รู้เลยว่าความสุขในตอนนี้เทียบกับความสมเพชเวทนาตัวเองของคนทั้งคู่ อย่างไหนมีมากกว่ากัน สำหรับกังสดาลเกมรักครั้งนี้เป็นมากกว่าเรื่องอย่างว่า ในทุกสัมผัสที่แลกกันทำให้เขาเผลอคิดว่าตัวเองยังเป็นเด็กหนุ่มวัยมหาวิทยาลัยที่กำลังละเริงอยู่ในห้วงรัก พวกเขากอดกันจูบกันปลนเปลือกันเพราะแค่หวังให้อีกฝ่ายพอใจ สายตาที่มองร่างกายนี้เหมือนสายตาของที่ปกคนเก่าที่มีแต่ความรักมอบให้ แม้ว่าความจริงมันอาจจะเป็นแค่ความหลงแต่กังสดาลจะเก็บความรู้สึกนี้ไว้เพื่อเยียวยาตัวเอง และก็เหมือนกันกับเรื่องอย่างว่าที่ผ่านมา ทำกันจนเหนื่อยแล้วนอนกอดกันราวกับยังมีความรักให้อยู่ในมวลอากาศ พอหายเหนื่อยก็ลุกมาฟาดฟันกันใหม่จนกระทั่งฝ่ายหนึ่งพลอยหลับซึ่งก็เป็นกั้งทุกครั้งที่ถูกกอดให้นอนซบอกกว้าง หลับตาพาตัวเองไปยังห้วงฝัน แม้จะเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งที่พาให้เขาหลีกหนีความจริงไปได้แต่พอรู้สึกตัวอีกครั้งเสียงสั่นของอุปกรณ์สื่อสารที่ดังขึ้นจากพื้นพรมก็พรากที่ปกไปจากเขา อ้อมแขนคลายเพื่อลุกขึ้นรับโทรศัพท์สายสำคัญในความจริง ครับเชอ แม้อีกฝ่ายจะเดินออกไปคุยกับปลายสายที่ระเบียงด้านนอกแต่น้ำตาของคนที่นอนกอดตัวเองบนเตียงหลังใหญ่ก็ยังไหลออกมาอยู่ดี ที่ปกลุกไปนานหลายนาทีก็จะกลับเข้ามาในห้องที่มีเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศดังเบาๆ เขายืนมองคนที่นอนบนเตียงนิ่งอยู่พักใหญ่ ตอนออกจากสำนักงานเขาคิดว่าตัวเองทำพลาดที่ตั้งใจจะล้มเลิกแผนการทุกอย่างเพราะเห็นใจกังสดาลกับความเลวทรามที่ตัวเองทำเอาไว้แต่อีกฝ่ายกลับเลือกจะทรยศเขาอีกครั้ง ทำเหมือนเขาเป็นลาโง่ ที่จะจูงจมูกไปไหนก็ได้ แล้วมันก็ไม่ผิดจากที่เขาคิด พิษสงของกังสดาลในด้านที่เขามองข้ามพิสูจน์ออกมาให้เห็น จมูกของเขาถูกสนตะพายด้วยคำว่ารักที่ยังเหลือ ตะกอนอยู่ในก้นบึ้งของหัวใจที่ปกยอมรับว่าเห็นแก่ตัวทั้งที่รู้ว่าคิมหันจงใจยั่วเพื่อดูปฏิกิริยาของเขาทั้งคู่ แต่ก็ดันทำตัวเป็นหมาบ้าจนกังสดาลตอบโต้อย่างที่เห็น ทว่าความสุขที่เกิดจากเรื่องอย่างว่าที่เต็มใจและเสียงเรียกที่ยังทำให้ใจเต้นแรงได้เหมือนเมื่อสี่ปีก่อน ทำให้ที่ปกโหยหาช่วงเวลาดีๆที่กลายเป็นอดีตไปแล้ว ถ้ากั้งยอมให้กอด ถึงจะทำไปเพื่อประชดกันที่ปกก็ไม่สนเขายังไม่พร้อมปล่อยมือจากกังสดาลไปตอนนี้เขาจะซื้อเวลาให้ตัวเอง ร่างสูงกลับไปยังที่นอนสอดแขนประคองศีรษะอดีตคนรักให้กลับมาอยู่ในอ้อมกอดอีกครั้ง คราบน้ำตาจากบทรักยังมีให้เห็นและยากที่จะห้ามใจไม่ให้รู้สึก คุณเป็นของผมกั้ง จูบซ้ำน้ำตาของที่ปกกลับเสียดแทงไปถึงหัวใจของคนที่หลับตานิ่ง สายใยบางๆที่เชื่อมระหว่างกันส่งผลให้กังสดาลอ่อนไหวแม้จะเข้าใจว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะความแค้นแต่ถึงอย่างนั้นร่างบางก็ยังเบียดตัวเข้าไปรับไออุ่นที่แผ่ออกมาโดยไม่ขัดขืน กังสดาลแค่อยากกอบโกยทุกวินาทีที่อ่อนโยนให้เต็มอิ่มก่อนที่เวลาของเขาจะหมดลงตอนที่สิบสอง มีแต่คนโง่งม ที่ปกไปถึงหน้าบ้านเชอรินในช่วงสายความจริงเขาไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่นักเพราะมัวแต่คิดถึงคนที่หลับบนหมอนเปื้อนคราบน้ำตา เขารู้สึกว่าตัวเองใจดีเกินไปที่ลางานให้ผู้ช่วยเลขาเสร็จสรรพ แต่สิ่งที่ทำติดต่อกันถึงสองวันมันหนักหนาเอาการสำหรับคนตัวเล็กอย่างกังสดาลเหมือนกัน ใครใช้ให้ทำตัวเก่งเกินเรื่อง รู้ทั้งรู้ว่าเขาเป็นน้ำมัน ยังโยนไม้ขีดติดไฟเข้าใส่โดยไม่นึกถึงผลตอบรับที่เกิดขึ้น แค่เห็นว่าก้างมีไข้อ่อนๆเขาก็แทบไม่อยากออกมาตามนัดหมายได้แต่เตือนตัวเองว่าอย่าเพิ่งใจอ่อนเพราะถ้ายอมลงให้ตอนนี้เขาก็ไม่รู้เลยว่าก้างจะหาทางหนีจากตัวเองไปเมื่อไหร่ รถยนต์สัญชาติยุโรปจอดที่หน้าบ้านหลังใหญ่ทำให้ที่ปกต้องหยุดคิดฟุ้งซ่านเขาหันไปยิ้มให้กับเชอรินที่เดินออกมารับพร้อมกับรับกระเช้าของขวัญที่เตรียมให้เจ้าของบ้านจากคนขับรถ
เข้าไปรอในบ้านก่อนนะ คุณเตี่ยมีนัดกับหมอดูฮวงจุ้ย ไม่รู้จะสร้างอะไรเพิ่มอีกแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร ผมมาก่อนเวลาเอง
ปกจะดื่มกาแฟหรือว่าน้ำผลไม้ดี
กาแฟสักแก้วก็ได้ เมื่อเช้าไม่ได้ดื่มมา เชอรินหันไปสั่งแม่บ้านก่อนจะเดินนำที่ปกไปยังห้องนั่งเล่นเพื่อรักษาความเป็นส่วนตัวก่อนที่พ่อจะคุยธุระเสร็จ
นั่งรอก่อนนะ เดี๋ยวคุณเตี่ยส่งแขกแล้วเด็กจะมาตาม ว่าแต่หิวหรือเปล่า ปกกินมื้อเช้ามาหรือยัง
ไม่หิวเนอะ ไว้กินพร้อมกันทีเดียว เชอรินพยักหน้ารับรู้
ความจริงปกไม่เห็นต้องเอาอะไรมาให้เลย แค่แวะมากินข้าวกับคุณเตี่ยก็พอแล้ว
แค่กระเช้าเอง ความจริงผมควรหาของขวัญอย่างอื่นมาให้ท่านด้วย
คุณเตี่ยรักปกเหมือนลูกชายอีกคน คอยดูเธอว่าโดนงอนแน่ เราไม่ช่วยหรอกนะ
เชอกอดอกมองค้อนท่าทางน่ารักแต่แล้วก็ขมวดคิ้วมุ่นเพราะสายตามองเห็นร่องรอยอะไรบางอย่างตรงไหปลาร้าของที่ปก
ขอโทษนะปก
เขาขยับตัวเข้าไปใกล้ถือวิสาสะกลัดกระดุมเสื้อเชิ้ตของอีกฝ่ายเพิ่มอีกเม็ด มันทำให้ที่ปกขืนตัวเล็กน้อย และรู้ได้ในทันทีว่ากำลังตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น
น่าจะเช็คให้ดีก่อนออกจากบ้าน
ผมทำเอง
นี่เหรอ สิ่งที่ปกอยากให้เขาชดใช้ให้
มือเล็กถูกรวบออกจากกระดุมเม็ดนั้น คุณกำลังข้ามเส้น
เราคิดว่าปกต่างหากที่กำลังทำเกินไป
สายตาแน่วแน่ตอบกลับอย่างมั่นคงและไม่เกรงใจความเงียบโรยตัวระหว่างคนสองคนจนบรรยากาศน่าอึดอัดเชอรินเป็นฝ่ายถอนหายใจออกมาพร้อมกับความผิดหวังที่แสดงออกทางแววตา
ปกเคยบอกเราว่า ระหว่างปกกับเขาไม่มีอะไรทั้งนั้น
จะถามไปทำไมเชอ ถ้ารู้แล้วจะทำให้สบายใจขึ้นงั้นเหรอ
เห็นแก่ตัว
เชอรินตอบว่าตรงๆ แต่สิ่งที่เขาพูดออกไปไม่ใช่เพื่อตัวเองแม้ว่าในใจจะเจ็บจนอยากจะลุกหนีไปซะเดี๋ยวนี้ เชอรู้ดีว่าทิปโปไม่ได้ติดค้างอะไรเขา ผมรู้ว่าควรจะชัดเจนกับคุณมากกว่านี้
เราไม่ได้ว่าปกเพราะไม่มีใจให้ แต่เราโกรธที่ปกทำแบบนั้นกับคุณกั้ง ถ้ายังรักกันทำไมไม่บอกเขาล่ะ ไปทำกับเขาแบบนั้นทำไม
มันไม่เกี่ยวอะไรกับคุณด้วย
ถามจริงๆนะ ตั้งแต่ยื่นมือเข้าไปยุ่งเรื่องพิพัฒน์มนตรี ปกได้ถามเหตุผลคุณกั้งหรือยังว่าทำไมถึงทำแบบนั้น หรือว่าเอาแต่โกรธเลยคิดเองเออเองว่าเขาไม่ได้ซื่อสัตย์ เคยฟังเหตุผลจริงๆจากปากเขาบ้างไหม
แม้เชอรินจะพูดทั้งที่น้ำตาคลอหน่วยแต่เขาก็มีสติมากพอที่จะไม่เอาเรื่องของตัวเองไปพัวพันกับความสัมพันธ์ของที่ปก แต่สิ่งที่ที่ปกทำอยู่มันไม่ถูกต้อง
ว่าไง ได้ถามคุณกั้งหรือเปล่า
ไม่ได้ถาม ผมไม่อยากรู้
ไม่อยากรู้เพราะจะได้หาผลประโยชน์จากเรื่องนี้เหรอ ปกทำให้เราผิดหวังมากนะ
งั้นก็อย่าหวังอะไรจากผม คุณไม่รู้หรอกว่าผมต้องผ่านอะไรมาบ้าง
ที่ปก
คำพูดของที่ปกทำให้น้ำตาไหลออกมาอย่างไม่อาย ทั้งที่เชอรินอยู่ข้างเข้ามาตลอดแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นคนที่ไม่รู้อะไรเลยไปแล้ว และหยดน้ำตาหยดนั้นของเชอรินก็ทำให้ที่ปกชะงัก เขาจำได้ว่าตั้งแต่รู้จักกันเคยเห็นเชอร้องไห้แค่สองครั้งเท่านั้น ครั้งแรกคือวันที่รู้จักกันและครั้งที่สองในวันที่เขาก้าวเท้าได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องค้ำยัน เชอ ผมขอโทษ น้ำตาถูกปาดทิ้งด้วยตัวเอง เจ็บยิ่งกว่าถูกบอกว่าไม่รักคือ การไม่เคยมีตัวตนในสายตามากกว่า เชอรินคิดไว้แล้วตั้งแต่วันที่รู้ว่ากังสดาลกลับมา ถ้าไม่มีเยื่อใยที่ปกคงไม่เอาตัวเองลงไปเล่นเกมนี้ และมันก็เป็นจริงอย่างที่เขาคิด แต่ก็เพราะรักอีกเหมือนกันที่ทำให้ปล่อยมือจากผู้ชายคนนี้ไม่ได้
คิดซะว่าเราเตือนในฐานะเพื่อนนะ ถ้ายังรักก็บอกคุณก้าวไปตรงๆแล้วดูแลเขาให้ดี แต่ถ้าปกทำเรื่องพวกนี้เพราะความแค้น คนที่เจ็บที่สุดจะไม่ใช่ใคร นอกจากตัวปกเอง
ที่ปกกำมือแน่น อาจจะเพราะรู้ซึ้งถึงความหมายที่เชอรินพูดดี เขารู้ว่าตัวเองต้องเจ็บตั้งแต่ความรู้สึกรักย้ำเตือนอยู่ในสมองแล้ว แต่จะให้ทำยังไงได้ในเมื่อเขาหวงแหนกังสดาลที่อยู่ในอ้อมกอดมากกว่าคำว่าเจ็บที่ต้องเผชิญในอนาคต เชอรินลุกจากที่นั่งไปเงียบๆปล่อยให้ที่ปกอยู่กับตัวเองสักพักน้ำตาที่กักไว้ไหลออกมาอย่างสุดกลั้น เขาผิดหวังและเสียใจลางสังหรณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้าไม่ผิดจากที่คิด แต่ก็หวังว่าที่ปกจะมองเห็นในสิ่งที่ตัวเองทำมาตลอด ถ้าทำได้เชอก็อยากตัดใจ และทำหน้าที่เพื่อนให้ดีตามที่ที่ปกต้องการ แต่พอเป็นเรื่องความรักทุกอย่างมันช่างยากเย็นเหลือเกิน มองจากจุดที่เขายืนอยู่สักวันที่ที่ปกต้องเจ็บปวดจากไฟแค้นที่เผาตัวเองจนมอดไหม้ และถ้าถึงตอนนั้นเขาจะได้เข้าไปอยู่ในสายตาของอีกฝ่ายบ้างไหม โง่ชะมัด โง่กันทั้งหมดนี่แหละ เชอรินกลับมาพร้อมกับใบหน้าขาวซีดที่ยังมีหยดน้ำก่ออยู่เล็กน้อย แต่ที่แย่คือดวงตาที่ทั้งแดงทั้งบวมจนเห็นได้ชัด เชอเป็นอะไรไปลูก ช่างบังเอิญจริงๆที่เจ้าสัวพลึกเสร็จจากธุระที่คั่งค้างพอดี เพียงแวบเดียวเจ้าสัวก็สังเกตได้ถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้น แต่คนตาแดงก่ำฉีกยิ้มกว้างเดินเข้ามานั่งกอดแขนผู้เป็นพ่ออย่างออดอ้อน
สบู่เข้าตาครับ ตาแดงมากเลยเหรอคุณเตีย
แดงอย่ากลับร้องไห้ ไหนมาให้เตี่ยดูหน่อย ลูกชายคนเดียวยังอ้อนเหมือนเด็กน้อยไม่ยอมโต ที่เจ้าสัวเป็นห่วงเชอขนาดนี้เพราะครั้งเดียวที่เขาปล่อยให้เชอรินมีโอกาสใช้ชีวิตมันเกือบทำชีวิตของเชอพังจนหัวใจของเขาแทบสลาย ล้างดีหรือเปล่า ยังแสบตาอยู่ไหม
เคืองๆแต่ไม่แสบแล้ว คุณเตี่ยคุยกับที่ปกไปก่อนนะเดี๋ยวเชิญไปสั่งให้เขาตั้งโต๊ะรอ
ไม่ต้องเตี่ยสั่งแล้ว อีกเดี๋ยวคงเสร็จ แม้จะเป็นช่วงเวลาแค่ไม่กี่วินาทีแต่เชอรินก็มองเห็นสายตาห่วงใยที่ที่ปกส่งมาให้ เขายิ้มตอบกลับไปราวกับบทสนทนาก่อนหน้านี้เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยในชีวิต แล้วนี่อะไร ซื้อมาทำไมสิ้นเปลืองฮะที่ปก เจ้าสัวเปิดบทสนทนาด้วยการตำหนิเพื่อนสนิทของลูกชายที่ทำตัวห่างเหิน
เห็นไหม เราบอกแล้วว่าต้องโดนดุ
พริบตาเดียวเชอรินก็กลับไปเป็นคนเดิมไม่มีแววขุ่นเคืองเหมือนที่คุยกันก่อนหน้านี้ ขอบคุณคุณเตี่ยมากครับ ที่ช่วยคุยกับผู้ผู้ถือหุ้นให้ เกรงใจอะไรกันเพื่อนฝูงฉันทั้งนั้น อะไรช่วยได้ก็ต้องช่วยสิคนอื่นคนไกลที่ไหน ที่ปกยกมือไหว้เจ้าสัวพลึกอีกครั้ง เขาเพิ่งติดต่อเจ้าสัวหลังจากที่เชอรินบินกลับจากเมืองนอก แม้จะฉุกละหุกแต่เจ้าสัวให้ความช่วยเหลือในทันทีโดยไม่ถามเหตุผลของการเข้าแทรกแซง Fast Corporation ขยายธุรกิจต้องใช้ความอดทนนะที่ปก ดีแล้วที่เลือกขนส่งเพราะมันต่อยอดได้เยอะมาก ผมก็คิดอย่างนั้น แล้วเราล่ะไม่คิดจะทำอะไรบ้างเหรอ หรือจะรอแต่งงานอย่างเดียว เจ้าสัวหันไปหยอดลูกชายอย่างอารมณ์ดี ไม่ทันสังเกตเห็นปฏิกิริยาของอีกสองคนในห้องว่าไม่ได้ยินดีกับประโยคหลังสักเท่าไหร่ เชอรินพยายามตีหน้าเหมือนไม่รู้สึกอะไรเพื่อแก้สถานการณ์
แต่งอะไรล่ะคุณเตีย พูดเหมือนเชอไม่ได้ทำงานไปได้
ทำงานหรือเที่ยวเอาดีๆ
ทำไมล่ะ เชอจะเกาะคุณเตียแบบนี้ล่ะทำงานเดือนละวีคเดียวสบายจะตายไป
เมื่อไรจะโตสักที แบบนี้ใครที่ไหนเขาจะมารับเลี้ยงต่อจากเตียเล่า
โธ่คุณเตี่ย
เจ้าสัวรวบตัวลูกชายมากอดเอาไว้หัวเราะอย่างมีความสุขที่ได้แกล้งให้เชอรินเขินอาย ผิดกับสายตาของคนที่กำลังแบกความหวังของผู้เป็นพ่อเชอรินมองที่ปก เข้าใจถึงความลำบากใจของอีกฝ่ายอยู่เต็มหัวใจ รอยยิ้มเศร้าๆที่ส่งมาย้ำเตือนว่าที่ปกติดกระดุมเม็ดแรกผิดยังให้อภัยไม่ได้ เขาได้แต่ฝืนยิ้มตอบรับ เพิ่งตระหนักได้ว่าความผิดอีกอย่างของเขาคือการปล่อยให้เชอรินเข้ามาอยู่ใกล้จนเกินไป แม้จะได้ยินคำยืนยันจากทั้งเขาว่าความสัมพันธ์ในปัจจุบันไม่มีทางพัฒนาไปมากกว่านี้ แต่ทั้งเจ้าสัวพลึกและคิมหันต่างก็คาดหวัง มันเป็นความผิดของเขาเพียงคนเดียว เตียว่าเชอน่ะจะไปทำงานกับที่ปกนะ ให้เตียพูดให้ไหม ผู้จัดการฝ่ายการตลาดเป็นไง เจ้าสัวพลึกแนะนำลูกชายหลังจากส่งที่ปกขึ้นรถกลับ แต่ทันทีที่ผู้ชายคนนั้นจากไป ความสดใสของเชอรินก็ลดลงจนสังเกตได้ มีอะไรหรือเปล่าเชอ ผู้เป็นพ่อถามด้วยความเป็นห่วง
ไม่มีครับ เชอแค่เหนื่อยๆแสบตาด้วย
ไหนว่าล้างออกหมดแล้วไง ทำไมทำอะไรไม่ระวังเลย ปกติก็ไม่ได้ซุ่มซ่ามนี่ มือที่มากด้วยวัยลูบหัวลูกชายสุดที่รักแผ่วเบา เขาเข้าใจว่าเชอรินคงเหนื่อยที่เป็นฝ่ายวิ่งตามอยู่ฝ่ายเดียว แต่ไม่ใช่ไม่มีหวัง ไม่อย่างนั้นที่ปกคงไม่ให้ความใกล้ชิดถึงขนาดนี้ รู้ใช่ไหม ว่าเชอบอกเตได้ทุกเรื่อง
รู้ครับ แต่เชอไม่ได้เป็นอะไรจริงๆนะ
ประโยคหลังเชอรินพูดด้วยรอยยิ้ม แม้หัวใจจะหวาดกลัวความจริงที่ใกล้เข้ามาทุกที เจ้าสัวกอดลูกชายไว้กับอก เขาไม่อยากเห็นเชอรินเป็นทุกข์กับความรักเป็นครั้งที่สอง ถ้าไม่อยากรอแล้วก็บอกเตียนะ เตียจะจัดการทุกอย่างให้เอง เขาว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่เชอรินต้องการ เขาไม่อยากเป็นเหมือนที่ปกที่ใช้อำนาจเป็นตัวกำหนดความรัก
ถ้าปกจะเลือกเชอ ขอให้เขาเลือกเพราะเชอดีพอเถอะครับ
ลูกเตียมีอะไรไม่ดีกัน ไม่มี เพียงแต่เข้ามาช้าเกินไป เอาเลยก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ สิบสอง นะครับ ยังไง เอ็น ซี ตอนที่ สิบเอ็ด ก็อย่าลืมไปอ่านกันด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียน somethingblue ด้วยนะครับ เข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ
จะแบบ
สวัสดีครับผม vatanabe ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยัง
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด